เมื่อภรรยาสาวของผมในเกม ตัวจริงกลับเป็นไอดอลแสนน่ารัก ตอนที่ 8 รวมพลคนรักลินจัง สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ เรียกอัวมาทำไมอัญโนโคจิ จะให้แบกแรง ROV เหรอ รู้เปล่า ค่าตัวอัวไม่ใช่ถูกถูกเฮ้ย น้องจัง แค่คุณมิสุกิคนเดียวมันไม่อิ่มใช่ไหม หรือถึงตะกะเหมานานะจังอีกคน ทาจิบานะ ไซโต้ คุณโคโตเนะ ท่านโคโตเนะสิจ๊ะ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องทุกคนครับ ปฏิบัติการขอคืนดี เหรอ ตอนนี้ปัญหาใหญ่ๆคือ ลินจังสนิทกับคนคนเดียว แถมคนนั้นยังเป็นเด็กผู้ชายอีก เพราะฉะนั้นเราต้องทำการตั้งกลุ่มพลพรรคเพื่อนรักลินจัง แต่คุณมิสุกิไม่มีเพื่อนในโรงเรียนนอกจากคุณนานะเลยนะ แถมอีกอย่างเธอยังชอบอยู่คนเดียวด้วย หลายคนอาจจะคิดว่าลินจังเย็นชา แต่จริงแล้วเธอเกลียดการอยู่คนเดียวมากเลยนะ เหมือนตอนนั้น ห้องแต่งตัววง Star Miles ลินจัง ยังหาเพื่อนไม่ได้อีกเหรอ ฉันก็อยากมีเพื่อนนะ แต่ฉันแสดงอารมณ์ไม่ค่อยเก่ง และฉันก็ไม่ได้ร่าเริงเหมือนเธอด้วย เพราะงั้นคงไม่มีใครอยากจะมาสนิทกับคนน่าเบื่ออย่างฉันหรอก ไม่จริงนะลิน อีกอย่าง ขอแค่มีเธอกับคาสุ ฉันก็พอใจแล้ว เพราะงั้นแหละ ฉันเชื่อว่าลินจังอยากมีเพื่อนมากๆพะผมไม่รู้เลย ฉันก็นึกว่าเธอชอบอยู่โดดเดี่ยวซะอีก เพราะงั้นฟังนะทุกคน นี่คือแผนของฉัน ก่อนอื่นเราต้องทำให้เพื่อนๆของเรากลายเป็นเพื่อนของลินจังด้วย ทาจิบานะ ไซโต้ คุณโคโตเนะ ได้โปรด เป็นเพื่อนกับคุณมิสุกิด้วยเถอะครับ พวกผมอยากจะเพิ่มจำนวนเพื่อนของคุณมิสุกิ เพื่อไม่ให้เกิดข่าวลือแปลกๆออกมา และทำให้เธอไม่เหงาด้วยจากการคำนวณของผม ต้องเก๊กหล่อเท่ก่อน อายาโนะโคจิคุง เฮ้ย อายาโนะโคจิคุงลือไม่คิดว่ามันง่ายไปหน่อยหรือไง ไม่กี่วันที่ผ่านมาลือยังบอกอยู่เลยว่าจะไม่คุยกับเธออีกแล้ว มาตอนนี้ลือจะอยากให้พวกอัวเป็นเพื่อนกับเธอ เพราะลืออยากจะคืนดีกันนะทาจิบานะ แล้วลือรู้อะไรไหม โอกาสดีแบบเนี้ย พวกอัวจะพลาดได้ไงเฮ้ยอีหยังวะ เป็นเพื่อนกับคุณมิสุกิเลยนะเฮ้ย ใครมันปฏิเสธก็ไปอิเซไคเกิดใหม่ซะเหอะ จากการคำนวณแผนนี้มีโอกาสสำเร็จสูงถึง 99.87523% เลยนะครับ ฉันถึงกับหันหลังพูดเลยนะ ว่าฉันก็อยากเป็นเพื่อนกับคุณมิสุกิมานานแล้ว ยิ่งหลังจากที่คุณมิสุกิสนิทกับเธอ เธอก็ดูอ่อนโยนมากขึ้น พวกเรายิ่งอยากเป็นเพื่อนกับเธอยิ่งขึ้นไปอีก เพราะงั้นไม่ต้องขอ พี่ก็จะทำให้ พวกนาย แต่ตอนนี้ลินจังปิดกั้นหัวใจของเธอไว้เพราะคาสุคุง ถ้าพวกเราจะไปตีสนิทเธอ เธอจะต้องทำเป็นเมินแน่เลย แอะ ชุบทีมีใบ นานะจัง อายาโนะโคจิคุงจะกระอักเลือดแล้ว งั้นพวกเราไปตีสนิทกับเธอในเกมไหมอะ ยิ่งในเกม คุณมิสุกิยิ่งไม่เชื่อใครง่ายๆเลย คงจะยากอะแบบนั้นอะ มันจะมีทางที่ดีๆไหมนะ จากการคำนวณของผม มีครับ ด้วยความเป็นไปได้ 100% ที่ผมคำนวณออกมา ผมมีแผนที่จะให้คุณมิสุกิเป็นเพื่อนเรา โดยไม่มีทางผิดพลาดอย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ